ช่างติดจานดาวเทียมฟังในนี้ครับ
GMMZ ขอเชิญช่างติดตั้งจานดาวเทียมมารวยด้วยกันกับกิจกรรมตัดฝาพารวย กติกาง่ายๆ หนึ่ง ตัดฝากล่องด้านข้างที่มีรหัสเครื่อง สิบหก หลัก สอง เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรและรหัสเครื่อง สิบหก หลักบนตัวเครื่องของลูกค้า พร้อมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลขที่บัตรประชาชนของตัวช่าง สาม แนบสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาสมุดบัญชีหน้าแรกของช่างพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องและเบอร์โทรของตัวช่างเพื่อเป็นการลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์ในครั้งแรก สี่ ส่งเอกสารทั้งหมดมาตามที่อยู่นี้แค่นี้ก็มีสิทธิ์รับเงินง่ายๆ ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งฝาพิเศษ หนึ่งพัน ฝากล่องแรกที่ส่งเข้ามารับไปเลย หนึ่งร้อย บาท
งานนี้นะครับยิ่งติด GMMZ ยิ่งตัดฝายิ่งรวยแน่นอนครับ
สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น
GMMZ แซ่บมากๆ